สวัสดีค่ะ ช่องยายน้อยพาทำนะคะ คลิปนี้ยายจะพาทุกคนนะคะมาทำดอกไม้ ไหว้พระนะคะ ใช้ ใบเตยในการทำนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของยาย อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราไปดูวิธีการทำเลยค่ะ เราก็นำใบเตยนะคะ ใบเตยที่เราได้ตัดมา เรานำมาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ความยาว 3 นิ้วครึ่งค่ะ ตัดให้มีขนาดเท่าๆกันนะคะ โดยการตัดปลายออกนะคะ ปลายที่มีลักษณะ อ่อนนะคะ เราก็ตัดปลายออกเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำพิมพ์ที่เรา ได้วัดไว้นะคะ 3 นิ้วครึ่งก็นำมาตัดเลยค่ะ ตัดให้ได้ปริมาณเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ในการทำกลีบเยอะค่ะ เราก็จะตัด เลยค่ะ พอได้แล้วเราก็จะตัดตรงสันกลางนะคะ สันกลางเราจะนำสันกลางออกค่ะ โดยวิธีการใช้กรรไกรหรือว่าใช้มีดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของทุกคนนะคะ นำสันกลางออก จากนั้น วันนี้ยายจะใช้เป็นดอกรักนะคะ ส่วนดอกรักเราจะใช้ดอกรักบาน แล้วก็นำมาเด็ดกลีบเลี้ยงของดอกรักออกนะคะ แต่ว่ายังคง ไว้ก้านนะคะ จะใช้ประมาณ5ดอกนะคะ 5 ดอกรัก เราก็จะ เอากลีบเลี้ยงออกเลยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ ได้ดอกรักแล้วก็ใบเตยที่เราได้ตัดเป็นชิ้นๆแล้วเราก็จะมาลงมือประกอบนะคะ โดยการใช้ ใบเตยนะคะ ใบเตยมาใช้เป็นใบเตยสองใบซ้อนกันนะคะ เพื่อจะได้ ให้น้องไม่อ่อนนะคะ ความยาวจากปลายใบเตยประมาณ ยายใช้การวัดโดยการใช้ฝ่ามือของยายนะคะ วัดลงมาโดยประมาณ จากนั้นเราก็จะมาทำการพับกลีบเลยนะคะ พับกลีบจากใบเตยนั่นเอง จะพับแบบนี้เลยนะคะ ตามภาพแล้วก็จะทาบแล้วก็ใส่ แม็กลงไปเลยนะคะ ให้เป็นกลีบ วิธีการพับก็จะพับ โดยการม้วนใช้ นิ้วในการดันนะคะ เอาด้านที่เป็น เงาเงาออก แล้วก็ใส่กลีบลงไปนะคะ ใส่กลีบให้ได้3แฉก จากนั้นก็ ใส่ดอกรักลงไปนะคะ แล้วก็ ใช้กลีบในการทับดอกรักลงไป แล้วก็ใช้แม็กในการแม็กลงไปนะคะ เพื่อจะให้ดอกรักยึดติดนั่นเองค่ะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะพับลงไป เราจะใช้ ดอกรัก5ดอกด้วยกันนะคะ ก็จะเป็น5ชั้นด้วยกันนะคะ ก็จะทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ เหมือนเดิมใส่กลีบพับกลีบแล้วก็ใส่ดอกรักนั่นเอง ใส่ลงไปเลย ให้เต็ม ใบเตยที่เราใช้เราจะตัดไว้ประมาณ1วันนะคะ โดยการ ตากลมนะคะ เพื่อไม่ให้ใบเตยของเรากรอบนั่นเอง และก็ไม่เหี่ยวนะคะ แค่ให้ใบเตยของเราไม่กรอบ มันก็จะทำให้ เวลาเราพับหรือว่าเราแม็กลงไปจะได้ไม่แตกนั่นเองค่ะ ใบเตยจะมีลักษณะของเขาก็คือมีความหอม ในตัว จะเป็นเอกลักษณ์ ของใบเตย เราก็พับ โดยพับแบบกรวย แล้วก็คว่ำลงใช้แม็กในการแม็กค่ะ ทำตามภาพเลยนะคะ ทำแบบนี้จนได้5ชั้น จากนั้นก็ พับกรวยนะคะ อีกชั้นหนึ่ง แล้วเราก็จะมา ทำดอกกุหลาบกันค่ะ ดอกกุหลาบด้วย ใบเตยนั่นเองค่ะ ก็จะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จัดตกแต่งกลีบให้เท่ากัน ให้สับวางกัน ให้สวยงามนั่นเอง ให้ได้5ชั้น แม็กทุกกลีบนะคะ ใช้แม็กทุกกลีบเลย เพื่อจะให้ ช่อดอกไม้ของเรานี้ แน่น ไม่หลุด เดี๋ยวยายจะพามาพับดอกกุหลาบในการ ปิดท้าย พับดอกกุหลาบด้วย ใบเตยของเรานั่นเองค่ะ พอได้5ชั้นแล้วนะคะ ก็ปิดด้วยกลีบ3กลีบค่ะ กลีบใบเตย ทำตามภาพเลยนะคะ เราก็จะได้ มีใบดอกไม้ไปไหว้พระหรือว่าไปวัดนั่นเองค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อนะคะ ไม่ต้องใช้ดอกไม้ไปซื้อเราสามารถทำเองได้โดยแค่มี ใบตองหรือว่าใบเตยก็ได้นะคะ ใบตองก็สามารถทำได้ค่ะ วันนี้ยายใช้เป็นใบเตยนะคะ วิธีการพับดอกกุหลาบก็พับตามภาพเลยค่ะ กุหลาบนี้จะเป็นดอกใหญ่นะคะ ขั้นตอนในการพับก็พับตามภาพเลย สุดท้ายเราก็ นำ ปลายของใบตองนะคะ ยัดเข้าไปในใบตองอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เพื่อจะเป็นการยึด จากนั้นก็นำมาประกอบเลยค่ะ โดยประกอบให้ดอกของกุหลาบ ใบเตยของเรานี้ชูหน้าออกมานะคะ แล้วก็ยึดติด โดยการใช้ ใบเตยที่ตัดครึ่งนะคะ ตามความยาวรัดลงไปเลยค่ะให้แน่น แล้วก็ใช้แม็กในการยึด เพียงเท่านี้เราก็จะมี ดอกไม้ไหว้พระที่สวยงามและเก๋ ไม่เหมือนใครนะคะ ลองไปทำตามยายดูนะคะ ทำง่ายๆค่ะ สามารถทำได้เอง และคลิปนี้ยายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของยาย วันนี้ยายต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ